สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขเนาะ มาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ ก็เดินทางมากลางงวดแล้วเนาะค่ะ ได้ 6-7 มื้อแล้วเนาะค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็เลขสิออกค่ะ คลิปนี้คำแก้วจะนำเสนอปฏิทินหลวงปู่สรวง ปฏิทินเงินล้าน ปฏิทินหลวงปู่สรวงนี่ก็เคยแตก 3 โตเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็หลายต่อหลายงวดแล้วค่ะ ในปีนี้ปี 66 แล้วก็ปีที่ผ่านๆ มาเนาะ เลขเข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวมาตลอด เข้ามาเรื่อยๆ มีมาหลุดไปประมาณ 2 งวดค่ะ สำหรับปฏิทินหลวงปู่สรวงเนาะค่ะ งวดนี้อยากให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็ช่วยกันตีช่วยกันแปลเลขมาอีกคือเก่าค่ะ คำแก้วเชื่อว่าปฏิทินหลวงปู่สรวงเลขเคยออก งวดนี้ก็อาจจะออกตรงๆ ปังๆ อีกเช่นเคยเนาะ เดี๋ยวคำแก้วจะให้ดูก็คือให้ดูงวด 16 กันยายน 66 ที่เป็นตัวเลขตรงงวด แล้วก็ข้ามงวดไปวันที่ 1 ตุลา 66 เพราะว่าปฏิทินหลวงปู่ก็เคยออกข้ามงวดเช่นเดียวกันเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมทั้งแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวด แล้วก็คอมเมนต์มาบอกคำแก้วนะคะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนค่ะ ไอ้ที่เคยออกมันก็สิออกไปนั่นแหละเนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่ก็แม่นมาโดยตลอด งวดนี้ 16 กันยา อย่าค่ะ อย่าลืมค่ะเนาะ อย่าพลาดเนาะค่ะ ปฏิทินจีนน่ะแตก 3 โตมา 2 งวดติดละค่ะ งวดนี้อาจจะเป็นถึงที่ของปฏิทินหลวงปู่สรวงก็ได้เนาะ เพราะว่าคำแก้วดูแล้วมันไปตรงกับเลขฝันของหลายๆ ท่าน มันไปตรงกับเลขฝันของหลายๆ ท่าน ไม่แน่ค่ะ อาจจะออกเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ มาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สรวง ปฏิทินหลวงปู่สรวงเทวดาเดินดินค่ะ งวด 16 กันยายน 66 ค่ะ เลขออกตรงกับวันเสาร์ขึ้น 2 ค่ำเดือน 10 ค่ะ วันที่ 16 ค่ะ มาเบิ่งเลขพร้อมๆ กันค่ะ ซอยกันแปล ซอยกันตีนะคะ เลขที่มองเห็นเนาะค่ะ ที่คำแก้วมองเห็นหลักๆ เลยก็ คำแก้วคิดว่าข้างบนน่าจะเป็นเลข 9 เป็นเลข 9 หรือเป็นเลข 2 9 หรือ 2 ก็ได้ค่ะ ตัวข้างบน ส่วนตัวกลางน่าจะเป็นเลข 3 3 หรือว่า 7 แล้วข้างล่างสุดน่าจะเป็นเลข 6 ไม่ 6 ก็ 0 ค่ะ ไม่เลข 6 ก็เลข 0 เนาะค่ะ สำหรับตัวล่างสุด เพราะฉะนั้นคำแก้วจะตีให้ท่านผู้ชมทั้งหมด 4 หางค่ะ เป็นเลข 3 ตัว 4 หางค่ะ หางแรกก็น่าจะเป็น 930 ข้างบน 9 ตรงกลาง 3 ข้างล่าง 0 หางที่ 2 ก็คือ 936 ข้างบน 9 ตรงกลาง 3 ข้างล่าง 6 หางที่ 3 ก็น่าจะเป็น 236 236 ค่ะ เพราะว่ามันมีทางเลข มันข้างบนเป็น 2 ตรงกลางเป็น 3 ข้างล่างเป็น 6 ค่ะ แล้วก็หางสุดท้ายก็ดูแบบลึกซึ้งหน่อยก็คือข้างบนเป็น 9 ตรงกลางน่าจะเป็นเลข 7 ก็ได้ ก็ข้างล่างก็น่าจะเป็นเลข 6 ก็เอาเป็น 976 ค่ะ คำแก้วตีให้ทั้งหมด 4 หางนะคะ 936 930 236 แล้วก็ 976 ค่ะ อันนี้คือปฏิทินหลวงปู่สวงแบบตรงงวดค่ะ 16 กันยายน 66 ค่ะ มาเบิ่งแบบข้ามงวดค่ะ ข้ามไป 1 ตุลาคม 2566 เนาะ วันที่ 1 ตุลาคมค่ะ เลขที่มองเห็นกะบ่น่าที่ซับซ้อนปานใดเนาะค่ะ ที่เห็นชัดที่สุดก็คือเลข 3 ข้างล่างค่ะ ข้างล่างเป็นเลข 3 แน่นอน ตรงกลางน่าจะเป็นเลข 4 ไม่เลข 4 ก็เลข 1 เนาะค่ะ แล้วก็ข้างบนสุดน่าจะเป็นเลข 2 เลข 2 ที่ทับกันพันกันอยู่กับเลข 4 เนาะค่ะ ก็น่าจะมีเลข 2 เลข 4 เลข 3 แล้วก็เลข 1 น่าจะมีเลขทั้งหมด 4 ตัวเนาะค่ะ ที่ไขว้กันอยู่ เพราะฉะนั้นคำแก้วก็จะตีให้แค่ 2 หางก่อนเนาะค่ะ แบบข้ามงวดก็คือเอาที่เรามองเห็นง่ายๆก่อนเนาะค่ะ ก็คือ 2 4 3 เลข 2 ข้างบนสุด ตรงกลางเลข 4 แล้วก็ข้างล่างเลข 3 2 4 3 แล้วก็อีกหางหนึ่งก็น่าจะเป็นเลข 4 ข้างบน ตรงกลางเลข 1 ข้างล่างเลข 3 ก็เป็น 413 อันนี้คือข้ามงวดเอาแค่ 2 หางก่อนเนาะค่ะ ก็คือ 2 4 3 แล้วก็ 413 ค่ะ ค่ะ ก็ได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ทั้งแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดค่ะ หลายๆท่านก็ดูไปแล้วอาจจะตีเลขได้ไม่ยากแล้วค่ะสำหรับคนที่ตีเลขเก่งๆ แต่ว่าท่านใดที่ตีเลขบ่เก่งก็เอาตามคำแก้วก็ได้เนาะหรือว่าไปดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชมท่านอื่น ถ้าชอบเหมือนที่เขาตีมาให้ก็เอาตามนั้นก็ได้นะคะ อันนี้คำแก้วจะตีให้ในแบบที่คำแก้วและเขยอีสานใต้แนมเห็นเนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวด 16 กันยายน 66 อันนี้คือตรงงวดเนาะค่ะ แล้วก็จะมีแบบข้ามงวดให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงงวดกันก่อนเนาะ ตรงงวดเนาะค่ะคำแก้วก็แปลให้ง่ายๆแบบที่เฮามองเห็นชัดๆเอาแบบบ่ต้องลึกซึ้งปานใดเนาะค่ะก็คือ มองเห็นข้างบนนี้เป็นได้2เลขก็คือเป็นได้ทั้งเลข9แล้วก็เลข2เป็นได้2เลขตรงกลางมีเลข3แน่นอนเป็นเลข3หรือไม่ก็อาจจะเป็นเลข7แล้วข้างล่างก็เป็นเลข0แล้วก็เลข6มีเลข9เลข3เลข6เลข0แล้วก็เลข7ค่ะคำแก้วก็เลยจับมาให้เป็นเลข3ตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมจะได้ซื้อง่ายๆแล้วถ้าจับไปเล่นก็ตัด2ตัวเอาเนาะถ้าจับหางไหนอันนี้คำแก้วเอาที่ตามที่มองเห็นเนาะค่ะก็มี930หางแรกแล้วค่ะ930แล้วก็936แล้วก็236แล้วก็976อันนี้ดูที่ว่าตรงกลางเป็นเลข7เนาะข้างบน9ข้างล่าง6ก็เป็น976ค่ะ อันนี้คือตรงงวด16กันยายน66ตรงกับเลขฝันของหลายๆท่านหลายๆท่านที่ฝันเห็น9เกี่ยวกับ930เนาะ น้องกร คุณยายทองม้วนก็ฝันเนาะค่ะแล้วก็มีอีกหลายท่านที่39ก็คือลุงเหี่ยวพญานาคมาเกี่ยวบ้านเนาะ39แล้วก็อีกหลายท่าน30ก็หลายท่านค่ะน้องนาก็903เนาะฝันของน้องนา ค่ะ903ที่ฝันเห็นผีผู้เฒ่าเนาะผีผู้หญิงเนาะน้องนาก็เคยฝันแม่นมาเนาะค่ะ
ลุงจอยก็ 39
ค่ะ ลุงจ่อยก็ฝัน39ค่ะ39ที่ว่าพระให้ปิดปะข้าวลงมา39หน่วยเนาะ
ครับ
บางคนก็ตีเป็น930เหมือนกันเพราะว่า390เหมือนกันเพราะว่า มะพร้าวมันเป็นลูกกลมๆเขาก็ตีใส่เลข0เนาะ
ครับ
ค่ะก็มี หลายท่านที่ฝันเนาะหลายบางท่านก็ฝัน9779เหมือนกัน ค่ะก็พิจารณาดูเนาะ36 39นี่ถ้าซื้อ39ท่านผู้ชมอย่าลืม36เป็นอันขาดเนาะกันไว้บ้างเผื่อมันจะออกเนาะค่ะก็ตรงกับความฝันของหลายท่านอยู่ค่ะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงงวด16กันยายน66เนาะค่ะอันนี้เปรียบเทียบกับเลขฝันให้ดูเนาะท่านผู้ชมจะได้ ดูง่ายๆเนาะค่ะ แล้วก็ เลขวิ่งของคุณยายภูเรือนก็มีเลข3เหมือนกันเนาะค่ะก็พิจารณาดูมีเลข3มีเลข9เหมือนกันค่ะ เลขวิ่งของเซียนตองก็มี9มี 9เหมือนกันค่ะ
มี 3
มี9มี3เนาะ
มี3มี4
ค่ะก็พิจารณาดูเนาะแล้วก็อันนี้แบบข้ามงวดไป1ตุลา66ข้ามงวดไปวันที่1ตุลาคม66ก็ แน่นอนค่ะ มองเห็นเอาแบบ2หางก่อนเนาะแบบง่ายๆก่อนเพราะเป็นข้ามงวดเนาะคำแก้วตีให้เป็น243แล้วก็413อันนี้แบบข้ามงวดเนาะ
ครับ
ค่ะ24ก็ตรงกับฝันของคุณตาเตียงเนาะที่ฝันเห็นบั้งไฟไปแตกบนฟ้าแล้วก็เห็นเป็นเลข24 41นี่ก็ตรงกับเลขฝันของน้องจุ๊บจิ๊บเนาะที่ฝันเห็นเลข614ในใบไม้เนาะค่ะ อันนี้เปรียบเทียบให้ดูเนาะ เพื่อเป็นทางเลือก
ตรงกับแม่นุชด้วย
ค่ะแม่นุชก็ตรงเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้องจุ๊บจิ๊บฝันว่าโทรหาแม่ ไอ เบอร์ท้ายแม่ก็340 ค่ะ
ครับ
ก็มาตรงกับ30ตรงนี้ด้วยเนาะค่ะ ก็พิจารณาดูเนาะค่ะ เพื่อเป็นทางเลือกถ้าชอบเนาะก็จัดเอาตามนี้ค่ะแคปหน้าจอเก็บไว้เนาะปฏิทินหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน งวด 16 กันยายน 66 และแบบข้ามงวด 1 ตุลา 66 ค่ะ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับตัวเลข ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมาก็นำไปเสี่ยงโชคได้ หรือว่ารอเอาไปเปรียบเทียบกับเลขฝันของท่านอื่นเนาะ
ครับ
มีคนที่ฝันอีกแม่นอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ตามเนาะก็ คำแก้วก็จะไปขอโชคต่องวดจากหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ เอาเลขปฏิทินแล้วก็จะไปขอโชคจากหลวงปู่อีก เพราะงวดที่ผ่านมานี้ได้เลข 78 มาจากหลวงปู่เนาะไม่ได้ขอมาหลายงวดมากค่ะ แล้วก็ท่านผู้ชมถามเกี่ยวกับศาลปู่ตาจำปานัวคำแก้วเว้นไว้นานแล้ว 2-3 เดือนแล้วเนาะ งวดนี้ถ้ามีโอกาสจะไปขอโชคมาเผื่อท่านผู้ชมเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขและถูกหวยรวยเงินกันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ